มาดูกัน นี่ฮะ อันนี้เนี่ยบอกก่อนนะ เป็นกล่องที่ได้มาจากน้องท่านหนึ่งที่สะสมเฉพาะสายเลยก็คือ U2 นะครับพี่จะบอกพี่ซื้อทุกแนวจริงๆไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่วงกระแสเท่านั้นอันนี้คือวง U2 จริงๆเนี่ยขายง่ายนะขายกับคนที่เป็นคนฟังเพลงเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอบคุณน้องบอมมากๆนะเดี๋ยวรูป Facebook ขึ้นให้ปั้งก็ไปติดตามอุดหนุนน้องเขาได้นะครับคนนี้เขาก็ขายอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าน้องบอมจะไปเที่ยวเวียดนามเดี๋ยวพี่โอนตังไปนะครับนะมาดูกันนะครับกล่องนี้ เฮ้ย มาดูกัน โอ้โห มาเป็นปึ้งเลยนะครับขออนุญาตทำลายกล่องเลยนะ นี่เขียนมาถูกต้องครับ ขายนะครับมาดูกันนะ เอาออกมาหมดเลยนะโอ้ยกันดูดิ U2 ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ฮะ และที่สำคัญเป็น U2 Boy ด้วยนะนี่ ก็คืออย่างที่บอกวง U2 เนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่ยุค 80 เลยอัลบั้ม Boy ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นปี 1980 แต่ที่เราเจอกันในตลาดจะเป็น Joshua Tree 1987 เยอะนะครับแล้วก็พวกงาน 90 ไปปลายเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ตัวนี้เป็นตัวต้น8น่าจะ 80 พอดีนะครับ Boy ตัวที่1ครับนี่ฮะ อันนี้ U2 War ครับสวยครับนี่ฮะ คือเป็นตัวท็อปๆของพวกสาย U2 หมดเลยนะครับนี่ผมว่าจะขายเป็นยกต่อเลยนะก็ซื้อยกมานะครับแล้วก็จะยกต่อเลยเพราะว่า มันเหมาะกับคนสะสมอะนะครับ ผมก็จะอาจจะต้องขายยกชุดไปเลยนะครับตัวต่อมาครับนี่ฮะ นี่โหสวยเหมือนกันฮะ ตัวนี้ผมเคยขายแบบแพงๆไปแบบตัว 9,000 มั้งนะครับแต่ว่าคอจะไม่ใช่คอยกนะตัวนี้สวยมากเลย สาย U2 นะครับ นี่ อีกตัวหนึ่งฮะที่ได้มาครับโหสวยเหมือนกันนะเนี่ย ลายหน้า ลายหลังครับใครมีแบบนี้นะสวยๆนะครับแต่ผมจะเก็บ U2 ประมาณว่าเป็นลายหน้าเด็กอันนี้นะผมชอบมันสวยจริงๆนะผมเจอผมก็ซื้อตลอดนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยครับนี่ ตัวนี้ต่อปี1991นะครับก็คือประมาณว่าทำย้อนนะครับตัวนี้นี่สวย สวยมากครับ ดูต่อฮะ อันนี้เป็น ปี 2000 ละนะครับตัวนี้เนี่ย U2 War นะครับ ใหญ่ สวยๆ U2 War ตัวต่อมาฮะ นี่ครับโอ้โห เป็นป้ายเฮนด้วยนะครับตัวนี้สวยครับนี่ สวยไหม รวมแบบเดียวหมดเลยอ่ะนะครับ นี่โหตัวต่อมาครับนี่ ตัวนี้เคยขายตัวเดียว 8,500 นะครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ป้ายนะมันมีหลายปีนะผมแนะนำเป็นป้ายแบบนี้หรือป้ายเฮนนะครับจะสวยเนี่ย ให้สวย กันมันไกลไปไหม พอดีเนาะโอเคตัวต่อมาครับนี่ครับโอ้โหนี่ไง สวยครับจอชัวอุ้ย จอชัวทีตัวนี้นี่สวย โอ้แต่ตัวนี้สวยมากเลยลองดูลายใกล้ดิ สวยมากเลยนะเนี่ย เออว่ะสวยว่ะตัวนี้สวยสวย ตัวต่อมาตัวนี้ฮะ ลายคลาสสิก ตัวนี้สวยมากครับ ฝรั่งชอบมากเลยแบบเนี้ย ให้ดูลายครับนี่ครับ สวยๆฮะอันนี้เป็นงานปีไม่ลึกนะตัวนี้ก็ ใส่ได้เล่นได้ครับแบบนี้นี่ U2 โหตัวนี้เป็นผ้าสีเขียวทหารสวยเหมือนกันครับนี่ แอบเล็กนิดนึงแต่ตัวนี้1983นะครับ U2 USA Spring 1983 ทัวร์นะครับ ลายหลังวอตัวนี้นะ อันต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เป็นงานใหม่เว้ย U2 Boy เหมือนกันฮะ นี่แต่ตัวนี้น่าจะเป็นปี 2000 แล้วนะครับเอ้ย90นะเนี่ยเป็นตัวรุ่นตะเข็บเดี่ยวนะครับตัวนี้สวยเหมือนกัน เดี๋ยวขายเหมาเดี๋ยวขายเหมานะฮะ นี่ U2 ฮะ สวยเหมือนกันตัวนี้วอลเหมือนกันนี่ นี่โห สวยๆนะ ใครที่เก็บแนวนี้บอกเลยว่ามีราคานะแต่ว่า อาจจะขายยากนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะเรียงไว้นะครับสวยๆนะครับนี่ ปั๊บ นี่โหสวยๆเลยนะครับนี่ U2 ลายหลังตัวนี้ฮะ นี่วอลครับ นี่ก็สวยฮะ ลายหลัง นี่ นี่ฮะโอ้โหตัวนี้สวยว่ะชอบตัวนี้มากเลยเนี่ย ตัวนี้ดีนะตัวนี้ดีโห งานสกรีนสวยมาก นี่ก็ลายเด็กน้อย U2 War ตัวนี้ก็สวยฮะนี่ โอ้โหนี่ก็ยิ่งเด็ดเลยเนี่ย โอ้เด็ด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 ชอบชอบชอบ อันนี้เป็น ปีไม่ลึกเท่าไหร่แต่ก็สกรีนสวยวอล ตัวนี้ปี83นะครับตัวเล็กหน่อยนะครับผ้าเขียวทหารไม่ค่อยเจอนะนี่ ก็ตัวนี้ ตัวสุดท้าย U2 War ตัวนี้น่าจะหายากเลยนะครับอ่ะครบแล้ว เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆครับใครมีแปลกๆแบบนี้อยากจะเสนอมาขายก็ลองเสนอมาดูนะครับมีแบบยกมีแบบเหมานะครับเลิกเก็บแล้วชุด 200,000 300,000 400,000 500,000 เดือดเดือดแพงๆแต่ขอที่ราคาที่ผมพอจะไปต่อได้ รับรองมีจบครับลองเสนอมานะครับผม Offcollector วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามทุกช่องทางฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยสวัสดีครับ